ตัดแต่งกิ่ง ตอนตัดแต่งกิ่งไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูที่ว่าซื้อมาที่ซื้อมานะโอ้งามสวยงามเลยนะ ลงไปสวยงามมากเลย ห่างอยู่เนี่ย ต้องหาอะไรมาปลูกตรงนี้หรอวะ เอามาต้นรางมาแทรกนะ มันห่างนะ5 เมตร4 เมตร5 เมตรหรือมั้งนะ ตัด ต้นรางมาแทรก รู้สึกว่าห่างเนี่ยเดี๋ยวจะหา ต้นที่ใส่เชื้อเห็ดมาปลูกแทรก <coughs> นี่ไง ต้นรัง จะติงแต่รังก็ไม่เป็นไรครับ รัง ถ่ายคลิปให้ดูครับ เป็นแนวทาง นะมีแต่ยางมาก็เลย ต้นรังมาแทรกอยู่นะ ตัดเรียบร้อยแล้วนะเนี่ยโอ้สวยสวยสวย สวยอยู่สวยอยู่ เป็นไม้สีทองไหม สี ไม่ใช่สีเหลือง สีเขียวสีเหลืองสีเขียวนะป่าใช่ไหม มันไม่โกนหมดนะนะ เดี๋ยวดูนี่ ยางนา ยางนา รัง ยางนา โอ้เห็นไหม เราจะมาตัดแต่งกิ่งโซนนี้ละ สวยอยู่เลย รัง ใกล้ๆกันนี่แหละ แทรก เพาะเองเนาะ ไม่ได้ซื้อครับเพาะเอง ไม่ได้ซื้อ ก็เลยสามารถปลูกทีได้ ถ้าซื้อก็โปรดใช้วิจารณญาณคิดดีๆแล้วถ้าซื้อใช่ไหมล่ะ ไม่ตายไม่ตายไม่ตายแทงยอดอ่อน แทงยอดอ่อนนะ รัง ก็มาค่าโมง ค่าโมง ต่อมาก็ยางนานะต้นไปก็พะยูงนะ ดูครับดูเพลินๆครับ มะฮอกกะดิงฮะ ยางนาเลย ไม่จะมาตัดแต่งกิ่ง พามาดูมะฮอกกานี พามาดูเขาฮอกกานีนะ ฮอกกานี ดูเล่นๆฮอกกานีเขามีรังนกด้วย ฮอกกานี อินทนินนะนี่อินทนิน อินทนิน อินทนินอินทนินอินทนิน อินทนินครับอินทนิน แถวนี้อินทนินจะมีเนอะฮะ แถวนี้อินทนินนะ จุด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 อินทนินนะ อาจจะมียางนาไอ้ตะ รังแทรก ยางนา ยางนาแทรก อันนั้นก็ ประดู่ป่า ไม่รู้ลงนะ เดี๋ยวเป็นทางไง อินทนิน มะฮอกกานี คลิปนี้ ให้ชมแค่นี้ครับ อินทนินอินทนินอินทนินเพาะเองทั้งหมด ไม่ได้ซื้อ เดี๋ยวจะพามาดู ต้นตาล พามาดูต้นตาล เสียงอะไรวะ ต้นตาล เสียงผีหลอกทุกคนนะ แค่นี้ครับ